สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับ ปืนและปืนนะครับจำนวน 3 กระบอกแล้วก็ ไอเทมอื่นอีกนะก็เป็นรถตุกๆแต่ว่ารถตุกๆเนี่ยจะเป็นของเก่านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าปืนตัวใหม่ก็เป็นปืนที่ดีมากๆนะครับดีมากๆสำหรับคนที่ชอบเล่น snipe นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูปืน snipe ของเราเนี่ย มาดูตัวตู้ปืนก่อนดีกว่าครับตู้ปืนนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมนะครับรอบนี้ก็กลับมาแล้วนะตู้ปืนแบบที่สามารถใช้ตั๋วได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครนะครับอยากได้ปืนแบบใช้ตั๋วก็ สุ่มได้แล้วนะ โดยข้างในก็จะมีตัวปืนพาราฟาวอยู่นะครับ พาราฟาวอยู่ไหนวะ นี่ตัวนี้พาราฟาวที่อยู่ข้างในจะเป็นพาราฟาวตัวนี้นะครับที่ บวก damage 1แม่นยำ2ลดความเร็วในการ reload นะครับก็ถ้าเกิดใครเป็นสาย damage สายอยากยิงแรงๆพาราฟาวตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์แล้วก็ที่สำคัญคือเท่มากเป็นลายไฟ ฮึบหมุนให้ดู ดึง ดึง ข้อดีของการหมุนปืนในตู้คืออะไรคือปืนในตู้เนี่ยน้องสามารถใช้บัตรได้นะครับแล้วก็ถ้าเลข lucky ถึงที่กำหนดน้องจะการันตีว่าได้ปืนอันนี้ถาวรไปเลยนะซึ่งบัตรปกติแล้วมันราคาหมุนค้า60เพชรแต่เวลาน้องซื้อบัตรอะน้องไปซื้อจากร้านค้าลดราคาหรือว่าที่เติมเงินอื่นๆเยอะแยะมากมายสมมุติว่า เนี่ยของเด็ดสัปดาห์นี้อะไรเงี้ยก็มีกล่องปืนไม่มีอันนี้ หรือ เนี่ยเติมเงินสะสมเนี่ยได้ตั๋วฟรีไปแล้วเห็นไหมนะครับคือไอตัวตั๋วปืนตั๋วตู้ diamond ทั้งหลายเนี่ยมันจะหาค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นราคาจริงๆเนี่ยมันจะถูกกว่า60เพชรนะเพราะฉะนั้นด้วยที่น้องซื้อ ในตู้เนี่ยราคามันก็จะถูกกว่าน้องไปซื้อในกล่องนะแล้วก็มีการันตีอีกด้วยแต่ข้อเสียของมันก็มีนะครับข้อเสียของมันก็คือน้องจะไม่ได้ปืนรองนะปืนรองอันนี้จะอยู่ในตู้อยู่ในกล่องนะครับมาวางจำหน่ายหลังจากที่ตู้ปืนอันนี้หมดไปแล้วนะซึ่งก็น่าจะหมดประมาณต้นเดือน 11 นั่นเองนะครับ ตัวนี้บวก magazine 1เจาะเกราะ1แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ 1 เทียบกับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ระดับ Legendary นะครับก็คือบวกระยะ2เจาะเกราะ1ลด magazine นะตัวนี้บวก magazine บวกเจาะเกราะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ตัวนี้จะดีกว่าในกรณีที่น้องอยากยิงปืนแบบไกลๆนะไกลกว่าแต่ถ้าเกิดน้องยิงที่ระยะปกติตัวนี้เนี่ยจะดีกว่าเนื่องจากว่า magazine เนี่ยมันได้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่มันลดลงไป มันเป็นค่าที่เราไม่ค่อยได้ใช้ตอนที่เรา หยิบปืนถือปืนอยู่แล้วนะครับตัวนี้มันจะลด magazine ทำให้ยิงได้น้อยลงแต่ถ้าเกิดน้องยิงที่ระยะไกลขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะได้เปรียบกว่านะเพราะว่ามันบวกระยะทำให้ทำ damage ได้สูงกว่าในระยะไกล ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าก็จะมาอยู่ในกล่องนะครับกล่องละ60เพชรนะก็ข้อดีของการซื้อในกล่องก็คือน้องจะมีโอกาสได้ทั้ง2ปืนแต่ข้อเสียคือถ้าเทียบราคาจริงๆแล้วน่าจะแพงกว่าซื้อในตู้แล้วก็ อะไรนะ ไม่มีการันตีนะเพราะฉะนั้นถ้าน้องดวงสวยๆน้องอาจจะได้ปืนเป็นร้อยๆวันโดยที่ไม่มีการันตีก็ได้ นะ จบ ต่อมานะต่อมาจะมีกิจกรรมตู้สุ่ม 8 ทีขึ้นวันที่ 6 จนถึงวันที่ 12 นะครับเป็นเวลา 6 วันด้วยกันโดยของเด็ดๆในตู้สุ่ม 8 ทีจะมี 2 อันนะครับอันแรกจะเป็น skin รถตุ๊กๆตัวนี้ Winterland Light นะ เป็นรถตุ๊กๆหิมะที่มีเอฟเฟกต์ หิมะกระจายอยู่ ส่วนของเด็ดอีกอันนึงนะครับก็คือตัวปืน AWM ตัวนี้แหละ AW ชื่อว่า Wave Breaker Kase นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่บวกเจาะเกราะถึง 2 นะครับ ต้องบอกว่าแรงนะครับแรงของเก่าเนี่ยจะมีตัวนี้ที่บวกเจาะเกราะ 1 อัตราการยิง 2 ลด reload ตัวนี้บวกเจาะเกราะ 2 บวกอัตราการยิง 1 ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ถ้าเทียบตรงๆ ตัวนี้ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะอะไรเพราะเจาะเกราะยิ่งมากยิ่งดีนะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้อย่างที่บอกนะครับถ้าเทียบกับว่า reload อะน้องต้องใช้ reload มากกว่า ความเร็วในการเคลื่อนที่ถ้าน้องถือ AW และน้องไม่ได้ไปแบบว่าวิ่งไล่เขาอะไรเงี้ยพี่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เราไปมันไม่ได้มีผลมากขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแนะนำตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครบอกว่าจะใช้ตัวนี้ก็ใช้ได้นะแต่ตัวนี้ไม่มีโอกาสกลับมาอีกแล้วนะครับข้อดีข้อเสียของการทำ damage แล้วก็เจาะเกราะเนี่ย เดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วกัน แต่ว่าขอบอกราคาก่อน ราคาตู้สุ่ม8ทีนะครับอยู่ที่9เพชร49 199 149 249 349 449 549 ทั้งหมดนะครับไม่เกิน 1,902 เพชรเพราะฉะนั้นขอให้ดวงดีๆกันครับ1902 เพชรแล้วก็ถ้าเกิดใครดวงดีๆก็อาจจะได้ตั้งแต่9เพชร49เพชรสำหรับปืน A ดับถาวรสุดโหดตัวนี้นะ มาอธิบายเรื่องเจาะเกราะกับ damage กันก่อนดีกว่านะครับ เจาะเกราะกับ damage ต่างกันยังไงแล้วก็ข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ damage ยิงโดนตรงไหนก็แรงขึ้นนะครับบวก damage ยิงโดนตรงไหนก็แรงขึ้น อย่างปกติเนี่ยปืนที่ไม่มี stat อาจจะยิงอยู่ที่ประมาณ300 damage นะครับถ้าไม่มีเกราะเลย แล้วก็ถ้ามี damage 2ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ330มั้งอันนี้คือหมายถึงยิงตัวนะครับยิงตัวนะแต่ว่ายิงแขนยิงขาเนี่ยตัวที่มีบวก damage อะก็จะยิงแรงขึ้นเหมือนกันต่างกับตัวที่บวกเจาะเกราะนะครับจะยิงแขนยิงขาไม่แรงขึ้น แต่ข้อดีของการเจาะเกราะคือยิ่งเกราะเข้าหนาเราจะยิ่งยิงแรงขึ้น หมายความว่าไงหมายความว่ายิ่งเขาใส่เกราะ2เกราะ3เกราะ4เนี่ยตัวอัตราไอตัวเจาะเกราะเนี่ยมันจะยิงแรงกว่า damage นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปกติเอดับอะคือเราไปยิงคนไม่ใส่เกราะน้องก็ยิงแบบ2นัดตายปะใช่ปะ1นัดตาย2นัดตายอยู่แล้วนะแต่การไปยิงคนใส่เกราะเนี่ยมันจะโดนลด damage ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งไอตัว เอดับที่บวกเจาะเกราะ2เนี่ยมันจะมาช่วยลดข้อเสียตรงนั้นนะ จากที่พี่เคย test คร่าวๆนะครับถ้าไม่มี stat เลยนะ ยิงตัวนะจะโดน300 208 161 117 106อันนี้คือเกราะ0 1 2 3 4นะก็คือ300 208 161 117 106ถ้ามี damage 2คือตัวนี้จะยิงได้330 229 178 129 117นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมี เจาะเกราะ2เนี่ยจะยิง300 228 192 157 148น้องอาจจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของตัวเลขเท่าไหร่ แต่ที่พี่จะบอกง่ายๆคือถ้าศัตรูไม่ใส่เกราะไม่ว่าน้องจะใส่ A ดับแบบไม่มี skin A ดับ damage 2หรือ A ดับที่บวกเจาะเกราะ2มายิงนัดเดียวตายอยู่แล้วนะครับ ถ้าศัตรูใส่เกราะ1ก็เช่นเดียวกันนะครับ ยิงนัดเดียวตายยกเว้นเขาจะเอา เขาเรียกว่านะแผ่นเสริมเกราะ แผ่นเสริม HP ใส่เกราะเข้ามานะครับตัวนั้นก็จะทำให้ A ดับแบบที่ไม่ใส่ stat อาจจะยิงไม่ตายนะยกเว้นเราจะเอาพวก skill ตัวละครอย่าง อะไรเนี่ยมาโร่มาใช้นะ ส่วนถ้าเกิดเกราะ1 damage 2กับเพน2เนี่ย damage ต่างกันแค่1คือ damage 2แรงกว่าแค่1นะครับแต่เกราะ2อ่ะ damage 2จะแรงกว่าจะเบากว่าตัว เจาะเกราะ2อยู่ถึง14หน่วยเกราะ3เบากว่า28หน่วยแล้วเกราะ4เบากว่า31หน่วย ปกติอย่างที่บอกไปว่าเอดับถ้าน้องยิงคนไม่ใส่เกราะมันตายอยู่แล้วแต่พอเริ่มมีเกราะ1น้องเบากว่าแค่1เกราะ2น้องแรงกว่า14เกราะ3แรงกว่า28เกราะ4แรงกว่า31เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วปืนตัวเนี้ยตัวที่เจาะเกราะเนี่ยจะทำ damage ได้สูงกว่าในช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมคือตั้งแต่เขาใส่เกราะ2 3 4ขึ้นไปตัวนี้ยิ่งแรงกว่าตัว damage แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดใครเป็นสาย A ดับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ควรจะมีเก็บไว้นะครับ จบ นะจบกันง่ายๆแบบนี้นะครับก็สาย A ดับอย่าลืมจับไปมีการันตี 1,902 เพชรได้แน่นอนตัวนี้นะครับส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย